สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพาท่านผู้ชมมาเฮ็ดอิหยังนี่มาเบิ่ง อันนี้เห็ดนางฟ้า เห็ดนางฟ้า พริกกระเทียมตำใบตั้งกระทะ กระทะร้อนแล้ว ใส่น้ำมันลงไป ใส่พริกกระเทียมลงไปผัด ผัดพริกกระเทียมให้หอมเลยนะจ๊ะ หอมเลย กระเทียมก็หอมฉุยเลย เห็ดนางฟ้าลงไป เครื่อง น้ำมันหอย ปรุงตามใจชอบ ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส ซอสรสดี น้ำตาลนิดนึง ผัดให้เห็ดสุกนะจ๊ะ ผัดให้เห็ดสุกก่อน บ่ได้ใส่น้ำ เห็ดเราก็สุกแล้วนะจ๊ะ ขิง ตามใจชอบรสชาติ อร่อยแล้ว ใส่ใบกะเพรา หอมกะเพรามาก เพราก็ตามใจชอบ ใส่หลายก็หอมหลาย เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ผัดกะเพราเห็ดนางฟ้า จัดจานเลย เสร็จแล้วจ้า เมนูผัดกะเพราเห็ดนางฟ้าเฮา หอมใบกะเพราหอมหอม เมนูที่ง่ายๆ แต่ว่าแซ่บเลยจ้า ประหยัดพร้อมจ้า คลิปนี้ก็ไปก่อนนะจ้า จั่งใดก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ช่องฮังหนู Channel ด้วยนะจ้า